กล่าวเส้นสิบ จากตำราแพทย์แผนโบราณทั่วไป สาขาเวชกรรมเล่มสาม ซึ่งเรียบเรียงโดย พระยาวิชยาธิบดี หรือกล่อม อดีตเจ้าเมืองจันทบูรณ์ ในสมัยรัชกาลที่สอง หรือจังหวัดจันทบุรีในปัจจุบันนั่นเอง ซึ่งได้คัดมาจากตำราโรคนิทาน คำชั้นสิบเอ็ด ฉบับตีพิมพ์ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ที่ได้พรรณนา ลักษณะของเส้นประธานสิบไว้ดังนี้ ซึ่งคลิปนี้จะเป็น อี พี ที่สาม ต่อจากคลิปที่แล้ว ดังนี้ สุมานา ก็โทษลึก ย่อมโหมฮึก เป็นลมร้าย เพราะดวงจิต ระสำระสาย จึงกลายเป็น ลมทักรน บางที เป็นบาทจิต เคลิ้มจริต สติตน พูดพอด มักอั้นอ้น มักหลงลืม จำไม่ได้ สุมานา เพื่อลมริ้ว ก็โทษหิว ระหวยใจ แรงน้อย ถอยถ่อมไป อาหารไซ ก็คลายรส ตีนมือเปรี้ย ระทวยอ่อน นอนถอนใจ ระทวยทศ สัพพการ เสื่อมสูญโหมด ด้วยสุมานา วิการใน สุมานา ก็โทษลม เข้ารุมรม จับหัวใจ สุมานา ใช่อื่นไกล เส้นดวงใจ เราทั้งมวล สุมานา อาชาการ อย่าหักหาน แต่พอควร หน่วงนาน ลมกลับหวน กลัดอกใจ ไม่สบาย น้าวหน่วง ใครคลึงผลัก อย่าหนักนัก ใช่ง่ายหาย เป็นแพทย์ รู้แยกคาย ดูอาชา อย่าพึงหมิ่น ครั้นเส้น หย่อนผ่อนหา แต่งหยูกยา ต้มให้กิน รสยา อันมีกลิ่น ทั้งยาแท่ง และน้ำกระสาย รสหอม จึงค่อยชื่น ฟื้นอารมณ์ ได้สุขสบาย เป็นแพทย์ อย่ามักง่าย โทษสุมานา อย่าดูเบา สุมานา ถ้าเกิดลม รสยาขม ประกอบข้าว กลิ่นหอม สุขุมเอา อุ่นดวงจิต จะพลันหาย อย่าเย็น อย่าร้อนกล้า ยาจะพา ระสำระสาย ดูอาชา อย่ายักย้าย ตามคัมภีร์ บังคับมา แพทย์ใด จะใคร่แก้ สุมนาแปร วิการา บังเกิดเข็น เป็นชิวหา พึงเอายา ชะนีกิน ชะมดเชียง สลึงหนึ่ง พิมเสนสลึง ให้ชูกลิ่น กฤษณา หาประคิน สลึงเฟือง ตามตำรา แก่นสนนั้น หกสลึง กำยานสอง สลึงนา ขิงดีปลี ทวีกว่า สิ่งละบาท อย่าขาดธรรม กะลำพัก จันขาวหนา การบูน เทียนดำขำ เจตมูล ดองดึงซ้ำ สิ่งละสลึง จึงปรุงลง ตากตำทำ ระแนงย่อย น้ำมะนาวพลอย มะง่วคง กระสายบด ปั้นบรรจง เม็ดมะขล่ำ ตาหนูแท้ ตากลม ในร่มแดด จะเผือดแผด รสยาแช่ ใส่ขวด ผนึกแล อย่าให้รส กลิ่นระเหย แก้ไข้ สั่นทั้งปวง วิบัติร่วง ณท่านเอ๋ย ชิวหา ที่ตนเคย พอดไม่ได้ ใจระทด ละลายน้ำ ดอกไม้เทศ สิบเก้าเม็ด ดื่มให้หมด แก้โทษ ชิวหาหด กลับเหือดหาย พูดได้ดี หนึ่งแก้ ซึ่งลมจับ หัวใจวับ แรงไม่มี หิวโหยไม่ สมประดี แก้สะอึก ห่างหายคลาย สิบเก้า เม็ดฝนกิน น้ำดอกไม้สิ้น เป็นกระสาย อยู่ดีๆ มิสบาย ด้วยน้ำจันทร์ จงฝนกิน หนึ่งโสด แก้เปรี่ยวดำ
น้ำมะนาว
กระเทียมกลิ่น ยาระคน ฝนให้สิ้น สิบเก้าเม็ด วิเศษหาย ที่แพทย์ พบยานี้ คุณวิธี ประเสริฐหลาย เร่งทำ เคยใช้หาย ควรค่าคำ ช่างหนึ่งพลัน หนึ่งโสด ก็ยากิน คางแข็งสิ้น ชิวหาอัน ลิ้นหด ไม่จำนัน เพราะสุมานา ชิวหาสดม ให้เอา ซึ่งใบหนาด ทั้งผักคราด แลสารส้ม พรหมิ จงประสม ละลายน้ำมะนาว น้ำท่ากิน หนึ่งโสด ประคบคาง อันแข็งกระด้าง ก็หายสิ้น ผู้แพทย์ อย่าดูหมิ่น ว่ายานี้ จะไม่หาย หนึ่งโสด แก้วิงเวียน ดวงจิตเจียน จากวางวาย ซึมโทรม เพราะลมร้าย จงทำยา ชะนีกิน เปลือกหอย ทั้งห้าเผา เอาเทียนห้า อันหอมกลิ่น เจตมูล ขิงแห้งชิ้น ช่างเท่ากัน ทำผงพลัน ละลายเหล้า เอายาตรอก สักถ้วยจอก วิเศษขยัน ย่อมฟื้นคลาย สบายครัน สิ้นโทษพลัน ในสุมานา หนึ่งพยา รากขาวไซ ผิวไม้ไผ่ พรหมิมา พิษนาถ บทจุลนา
น้ำมะนาว
ฝนให้กิน แก้ลิ้น หดคางแข็ง อย่าคลางแคลง หายหมดสิ้น คลั่งไคล้ แม้นได้กิน สิ้นสูญโทษ ดังกล่าวมา หนึ่งโสด แก้บาดทจิต เกิดเพื่อพิษ ลมชิวหา ดีเดือด ดีพลุ่งมา แก้ลมกล้า ให้ตัวลาย แก้ลม วิงเวียนให้ จับหัวใจ ก็เสื่อมหาย พิการ อันร้อนร้าย ร้อนอกใจ มิสะเบย